สวัสดีค่ะพบกับนดเช่นเคยนะคะในช่องมาม่าบุญยมีคลิปนี้จะพามาทำเมนูขนมหวานทำง่ายๆจากแป้งข้าวเหนียวนุ่มละมนุนหวานหอมละลายในปากเมนูนี้เรียกว่าเค้กข้าวไปดูวิธีทํำกันค่ะน้ำตาล10ช้อนโต๊ะน้ำ3ามช้อนโต๊ะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนให้น้ำตาลละลายขั้นตอนนี้จะต้องทำตอนน้ำตาลยังร้อนอยู่นะคะ พอเมื่อน้ำตาลเย็นแล้วจะทำให้แข็งตัวค่ะใส่แป้งมันสองช้อนโต๊ะคนผสมให้เข้ากันจากนั้นตามด้วยน้ำมันรำข้าว20 ml น้ำมันรำข้าวจะช่วยให้น้ำตาลไม่เกาะกันเป็นก้อนแข็งเวลาผสมแป้งจะได้ผสมง่ายขึ้นค่ะจากนั้นพักไว้ก่อนมาเตรียมในส่วนของแป้ง แป้งข้าวเหนียวสองถ้วยตวงคั่วให้สุกเทลงในชามผสมจากนั้นพักแป้งไว้ให้เย็นค่ะเมื่อแป้งเย็นแล้วเทน้ำตาลที่ผสมไว้ลงไป คนผสมให้เข้ากันเมื่อน้ำตาลผสมกับแป้งจะทำให้น้ำตาลแข็งตัวขึ้นนะคะใช้มือบดเพื่อให้แป้งมีความร่วนซุยมากยิ่งขึ้นค่ะ มาร่อนให้แป้งละเอียดเข้ากันเสร็จแล้วจะได้แป้งขนมโกที่มีความเชื้นกำลังดีค่ะรสชาติและกลิ่นก็จะใกล้คล้ายกับขนมโกที่เราเคยทานสมัยเด็กเลยค่ะ จากนั้นแบ่งเป็นส่วนนะคะเพื่อนํามาผสมกับมเมล็ดงามเมล็ดธัญ,ญพืชหรือผลไม้แห้งที่เราชอบค่ะงาขาวคั่วบดหยาบ3ช้อนโต๊ะผสมให้เข้ากันค่ะซื้อขนมก้อนเมฆที่เขาทำขายเขาจะใส่ปริมาณงาน้อยมากนะคะส่วนเราทำเองก็จะใส่งาเยอะเลยค่ะจากนั้นใส่ลงในพิมพ์ แล้วกดลงให้แน่นที่สุดค่ะเสร็จแล้วนำออกจากพิมพ์เตรียมนึ่งงาดำคั่วบดหยาบ3ช้อนโต๊ะทำแบบเดียวกันเลยค่ะ ใ้ส่วนของส่วนผสมเมล็ดฟักทองจะเพิ่มน้ำตาลไปอีกเล็กน้อยนะคะคนผสมให้เข้ากันแป้งก็จะมีความเหนียวและเหนืดขึ้นค่ะจากนั้นใส่ลงในพิมพ์แล้วกดให้แน่น นำลงซึ้งเตรียมนึ่งค่ะนึ่งด้วยไฟแรงใช้เวลาประมาณ20นาทีค่ะพักไว้ให้เย็นแล้วนำอาหารเป็นชิ้นตามขนาดที่ชอบค่ะผิวที่อยู่ด้านนอกจะสามารถลอกออกได้แบบนี้ค่ะ เนื้อแป้งก็จะเบาบางฟูคล้ายๆก้อนเมฆเลยค่ะในส่วนของแป้งที่ผสมน้ำตาลเพิ่มจะมีความเหนียวนุ่มเหมือนขนมโกอ่อนค่ะสามารถหั่นเป็นแผ่นบางได้เลยค่ะ ทันยากหรือว่าติดมีดให้โรยด้วยแป้งข้าวเหนียวค้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูขนมที่ทำจากแป้งข้าวเหนียว หอมหวานมันนุ่มลิ้นละลายในปากสูตรนี้เป็นสูตรที่ปรับให้ทำง่ายขึ้นนะคะโดยการใส่แป้งมันเข้าไปเพื่อให้แป้งมีความยึดเกาะติดกันและยืดหยุ่นแบบนี้ค่ะเวลาหั่นออกมาแล้วจะได้แผ่นบางและก็ไม่แตกด้วยค่ะส่วนตัวแล้วชอบไส้มเมล็ดฟักทองนะคะรสชาติหอมมันหวานกำลังดีค่ะ เอกลักษณ์ของขนมชนิดนี้ก็คือความหอมและความหวานชื่อภาษาจีนเรียกว่าหยุนเพียนเกาค่ะขอบคุณทุกการรับชมและติดตามคลิปนี้จบแล้วลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ